โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา unbox ของจาก Shopee นั่นเองที่เราสั่งไว้ ซูมไหม ชัดไหม ชัดแล้วเนาะ โอเค วันนี้เราสั่งเป็น อะไรมานั่นก็ ลองดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรเนาะ จะเปิดกันเลย ขั้นตอนการเปิดก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ
A few moments later.
นี่มาแล้ว เอ้า นี่ตัวนี้นะครับ KZ EDX นะครับ ในราคาจาก Shopee 195 บาท นะ มาดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในมันเป็นยังไง ซีลมาก็โอเคนะครับเพื่อนๆนะในกล่องก็จะมีกันกระแทก โอเค ไม่เอา เรามาดูตัวนี้กัน เห็นไหม ขอซูมก่อน ซูมนิดนึง โอเค นี่นะครับ เป็นตัว KZ EDX ตัวนี้เห็นเขาบอกว่าเบสดีมาก ผมซื้อสีขาวมานะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูของข้างในกันเลยดีกว่า แกก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ โอเค ฟึบ นี่ไง มาละ แทน โคตรสวยเลยเพื่อนๆ คือรายละเอียดอะผมบอกไม่ถูกหรอก เพราะว่า ผมไม่ได้ อ่านมาเยอะ แต่แค่ เขาบอกว่าคือมันดีนะเพื่อนๆ เบสมันแน่นมากตัวนี้ ขอแกะก่อน <laughs> ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นไง KZ EDX มาดู พื้นสภาพของหูฟังกันก่อนดีกว่า คือผมจะบอกว่าจริงๆอะผมมี KZ อยู่แล้วตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งซื้อไว้นานแล้วแหละ แต่ว่ามันพังเนาะ ก็เลยไม่ได้ใช้ต่อ นี่ครับ รูปทรงแล้วก็ดีไซน์ เห็นไหม จุกยางก็เป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้จะเป็น in-ear นะเพื่อนๆ ของ KZ เนี่ยจะเป็น in-ear นะ ดูจากแพ็กเกจแล้วก็ถือว่าสวยงามนะครับ แพ็คมาได้ดีทีเดียว โอเค นี่นะ เป็น2ชั้น ตัวนี้เป็นแพ็ค2ชั้น อ่ะ ดูรูปทรงกันเลยดีกว่า นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะสลักข้างๆนะครับ เขียนว่า เป็น KZ EDX นะครับ Bass Dynamic นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสายกันเลยดีกว่า สายข้างในเป็นสายถักนะเพื่อนๆ จะเป็นสายถัก ขออนุญาตแกะฉีกเลยแล้วกันเนาะ เหมือนว่าเขาจะแถมนะครับ เป็นแถมจุกมาด้วย นี่ อันนี้จุกยางที่เราได้มา ก็นี้เป็นสายถัก เป็นสายถักพร้อมไมโครโฟนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้ถักพร้อมกับอัปเกรดมาแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าอัปเกรดมาจริงไหม แต่ว่า ก็โอเคครับ ถือว่าสวยงาม ขั้นตอนการใส่ครับเพื่อนๆ เรามาดูกันที่ตรงนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นหูของด้านขวานะครับ แล้วก็เราก็ต้องใส่กับของด้านขวา อันนี้น่าจะเป็นด้านซ้าย ด้านขวาน่าจะเป็นตัวนี้ นี่ครับ ก็เสียบ ตรงนี้เข้าไปกับรู ถูกหรือเปล่าวะ เฮ้ยถือว่าแน่นพอดีเลยนะเพื่อนๆ นี่นะครับ โอเค เสียบได้แล้วครับเพื่อนๆ เรามาดูกันดีกว่าว่าสายเนี่ยเขาให้มากี่เมตรนะครับ ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่ง ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า KZ เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่รู้จักนะครับ เขาเป็น เขาเรียกว่าอะไรค่ายการทำสายหูฟังหรือทำเสียงเรดิโอเนี่ยที่ดีมากของค่ายหนึ่งเลย โอ้ยสายให้มายาวมากเพื่อนๆ โอเค ประมาณ 1.5 นะครับ นี่ ยาวมาก นะครับ การใช้งานก็จะประมาณนี้ ส่วนขั้นตอนการใช้งานเนี่ย เดี๋ยวผมลองไปใช้ก่อนแล้วจะกลับมาบอกใน EP หน้านะครับ วันนี้รีบรีวิวหน่อยเพราะว่ามีงานต้องไปทำต่อ เพื่อนๆอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเนาะ เรื่องเบสเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวรายละเอียดผมจะขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนะครับว่ามันทำอะไรได้มั่งและเสียงมันจะดีขนาดไหน อ๋อ ก่อนอื่นเลยอย่างที่บอกครับ หูฟังพวกนี้เนี่ยเมื่อซื้อมาแล้วต้อง burn ด้วยนะครับ burn ในที่นี้หมายถึงอะไร burn ในที่นี้หมายถึงว่าการที่ฟัง เสียงหรือการเปิด sound เสียงเนี่ยให้หูฟังมัน test ระบบให้ทำงานได้เต็มที่นะครับ ส่วนใครอยากสั่งซื้อสินค้าอ๋อผมจะบอกว่าสั่งจากต่างประเทศนะครับ ตัวนี้ ก็จะได้ราคาถูกหน่อยแต่ก็จะส่งนานหน่อยนะครับ รวมส่งก็ 195 บาทนะครับ ตัวนี้เนาะยังไงก็ฝากไว้แค่นี้ครับ นี่ครับสำหรับวันนี้